สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูจิรการนวลละอองนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนบทที่ ห้า เรื่องร้อยละในหัวข้อเรื่อง การอ่านและการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ อ่ะให้นักเรียนพิจารณาจากรูปตัวนี้ แล้วให้เขียนเป็น ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ อันดับแรกเราดูก่อนเลยว่า ในสี่เหลี่ยมตัวนี้ มันแบ่งเป็นกี่ช่อง อ่ะลองมานับดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าแสดงว่าแถวละสิบช่องมีกี่แถวล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดังนั้นตัวเนี้ย มีทั้งหมดหนึ่งร้อยช่อง แรงเงาไปเท่าไหร่ล่ะ เรารู้แล้วว่าช่องยาวๆเนี่ยแถวหนึ่งเนี่ย คือสิบแต่พอดีอันนี้มีกี่แถว หนึ่ง สอง สาม สามแถวก็คือสามสิบกับอีกสองเป็น สามสิบสอง เราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือ เศษสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อย แล้วเราจะเขียนเป็นร้อยละได้เท่าไหร่อ่า การที่เราจะเขียนร้อยละได้ก็ต่อเมื่อตัวข้างล่างเนี่ยต้องเป็นหนึ่งร้อยนะ ก็คือร้อยละสามสิบสอง หรือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวดูข้อต่อไป ให้นักเรียนพิจารณารูปนี้นะ รูปนี้ยังไงก็แบ่งคือส่วนเท่าไหร่ หนึ่งร้อย สีเหลืองล่ะที่แรงเงาสีเหลืองล่ะมันถึงสิบไหมไม่ถึงมันเว้นไว้สองช่องดังนั้นคือ เศษแปดส่วนร้อยสามารถเขียนเป็นร้อยละได้เท่าไหร่การที่จะเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้มันก็คือต้องส่วน หนึ่งร้อยก็คือร้อยละแปดหรือ แปดเปอร์เซ็นต์ สรุปเรื่องการเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เราจะเขียนได้ก็ต่อเมื่อ มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้วสามารถเขียนเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ อ่า เปอร์เซ็นต์เขียนด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขียนแทนด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเขียนเป็นตัวหนังสือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขียนเป็นตัวหนังสือได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะตอนนี้กำลังหัวข้อง่ายๆอยู่